หุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับวันนี้ต้องบอกว่าทางด้านของคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยนะด้วยว่าให้มา2ตัวนะครับนั่นคือตัวแรกก็คือตัวของทหารไทยหรือว่า TTB นั่นเองนะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะคุณอภิวัฒน์บอกว่าเดินหน้าต่อเนื่องนะครับให้แนวรับที่1บาท33ตังค์นะครับแนวรับต่อไปที่1บาท30สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่1บาท40ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้นะครับไปหน้าเจอที่1บาท50สตางค์นะซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ TTB ปิดที่1บาท36ตังค์เพิ่มขึ้น5สตางค์คิดเป็น 3.82% ส่วนซับตัวที่2นั่นคือตัวของ Gulf Energy นะหรือว่า GULF ราคาหุ้นวันนี้นะปิดที่44บาทนะครับเพิ่มขึ้น50สตางค์คิดเป็น 1.15% รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์ว่า ยังอยู่ในช่วงของขาขึ้นนะครับในจุดนี้ให้แนวรับเกาที่4บาท43บาท50สตางค์นะครับแนวรับไปที่42บาทสำหรับแนวต้าน อยู่ที่45บาทถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันนะครับ48บาทป้ายหน้าสำหรับแนวต้านของ GULF หรือว่า Gulf Energy นั่นเองนะครับนี่คือช่วงของ รายการ กล้วยหอมกับกูรูถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ขอลาท่าน ผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม